ค่ะก็สำหรับ character ของสานะคะ ก็จะเป็นคนห้าวๆ สนุกสนุกขี้เล่นรักเพื่อน แล้วก็ขี้เหงา ก็เลยชอบเล่นอินเทอร์เน็ต แต่บังเอิญว่าคู่สนทนาของเขาเนี่ยแบบคือไม่ใช่หนุ่มในฝันนะคะ ก็เลยทำให้สาเขาต้องพบกับ ชะตากรรมที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต กลัวไหมอะคะ กลัวนะ แต่ เมื่อก่อนอนามเป็นคนมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่ะ ตอนเด็กๆหน่อย ว่ามามาเลิกเลิกเป็นแบบว่า sense อะไรเงี้ยประมาณเอ่อสิบเริ่มโตค่ะประมาณสิบสาม สิบสี่อะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนี้ยตอนเด็กๆจะเห็นบ่อยมาก แต่ไม่เคยเห็นแบบว่าเล่นแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะคือเรื่องราวของมหาลัยสยองขวัญเนี่ยก็ คือการรวบรวมเอาเรื่องราวสยองขวัญนะคะจากสถาบันต่างๆอะไรเงี้ยที่เขาเล่าขานกันมานานจากรุ่นสู่รุ่น มา รวบรวมอยู่ใน เรื่องเดียวกัน ยังไงนะก็ขอฝากผลงานนานาไว้ด้วยแล้วกันนะคะก็แล้วก็ฝากหนังเรื่องมหาลัยสยองขวัญ นานาเชื่อว่าไปดูไงก็น่ากลัวค่ะ